ไม่จะอยู่อย่างนี้ไปชั่วชีวิตสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลต่อดวงวิญญาณเสด็จพ่อของเธอ แล้วมันจะมีอะไรอีกล่ะ แต่อยากได้กู้ไว้นะคะ ว่าถ้าหม่อแม่ไม่ยอมรับการวิวาห์มันจะเข่นฆ่าประชาชนทุกคนในนครเชียงอิน นั่นแหละขึ้นชื่อว่ายักษ์แต่มันพันนั่นเนี่ย มันไม่ได้ควังเลยมันเอาแต่ความบายใจมันนะ หม่อแม่ส่งต่อปฏิเสธแม่มันจับข้าราชบริพารเอาหัวชนกัน มันเป็นคนที่โหดเหี้ยมที่สุดแต่ถ้าอยากมาจริงๆนะพี่โต อยากมาจริงๆกันแล้วเราเนี่ยแต่ถ้าอยากกินนะคะ อยากกินก็ทางเดียวถ้านิดกับเจ้ามือก็ข้อลบ แต่ถ้าไม่นิดกับเจ้ามือก็กินพ้นนั่นแหละ นี่คนเราวันอย่างว่าไอ้พวกอยากพวกม่านนี่มันเป็นคนเห็นแก่ตัว จริงค่ะโถแต่เรามีกองกำลัง เราจะไปสู้ยักษ์ได้อะลูกแม่ยึดมั่นในธรรมะ ขอให้มันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของยักษ์ โถตอนนี้กองกำลังของเรานั้นเตรียมพร้อมกับพอรู้ว่ายักษ์มันมาแน่สิ้นเดือนนี้ แต่ถ้าเกิดยักษ์มาจริงๆกองกำลังเราพร้อมที่จะ ถวายชีวิตพระราชพลีต่อหมอแม่ครับ มึงก็เหมือนกันแหละอีปุ่มปุยเออมึงวางตัวนั่นยักษ์ไม่ใช่มันมาแต่เจ้าบ่าวในไหนแต่โวยพวกทื่อขันมากมันมานั่น อันนี้มาพบสาวมนุษย์กันนั่นมันที่เอานั่น อันนี้มึงต้องระวังตัวฉันนี่ระวังเปลือปีโตบ้านเกิดเมืองนอนฉันอยู่เนี่ยห้าโคชีวิตจะได้ ถ้ามึงมีเนื้อคู่เก้าอี้ที่คนนั่งแล้วใครมีนั่งทับล่ะ เฮ้ปีโตเออไม่ใช่มันข้องง่ายจริงด้วยค่ะ การมีคู่ชีวิตบางที่มนุษย์ร้ายกว่ายักษ์ค่ะมี อันนี้ฉันนี่เหลือกผู้ชายนี่มันเหลือกยากค่ะ มึงได้ว่าเดือนปีเกิดแหละอ๋อโถดูหมอได้เลยจ้าว่าแม่ครับเกิดเกิดการแต่งงานนั่นแหละ มันเกิดวันอะไรอะวันอาทิตย์ค่ะเนื้อโคมึงคนเกิดวันอาทิตย์ แต่ฉันนี่รู้เผื่อใครวันอาทิตย์ที่ไปซื้อเผื่อหน้าเกลียดเราผู้หญิงอะ แล้วซื้อทำไรนี่กูอาทิตย์ว่าเจ้าตั้งคนนี่ ไม่ใจมันเคยด่าว่าของตกไตโค่นเต็มจนนี่ แล้วเองเดี๋ยวเรื่องไรยกให้เพื่อนนะ โถฉันสรุปว่าให้พี่น้องประชาชนเตรียมพร้อมอาวุธเราเตรียมไว้ก่อนแต่อย่าได้ปฏิบัติอะไรก่อนได้รับคำสั่งนะเราจะสู้ด้วยสันติวิธีก่อนพระเจ้าค่ะ อันปีโตแต่อยากมาเดี๋ยวอีสู้ว่าอีวิงโอ้ไม่เกี่ยวเราไม่ใช่คนวิ่งคน อยากตัวใหญ่ตัวเล็กเราไม่เกี่ยวตรงนั้นจริงค่ะโถนั้นองค์หญิงกูตัวเล็กถึงแต่วิ่งกูวิ่งกัน แต่ตัวเล็กไปวิ่งไรอะค่ะเอาแตนโซ่ไรมันนะ เล็กจริงเนี่ยมันโซ่ว่าอู้คนอยู่ไหนอันแต่กองใหญ่ๆก็ไม่ได้ก็ถึงจะเราโซ่แล้วกูเชียงสายผ่านตั้งหน้ามาแล้ว ใครอะค่ะจ้าคู่แต่ดวงลงมันเนี่ย เกรงใจไรมันนะเราเกรงใจเพื่อนเอาเถอะ นั้นโถบอกพี่น้องประชาชนว่า ให้ยึดมั่นในธรรมะก็รับ ลูกเกล็ดแก้วของแม่อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่ใจแม่ทิ้งประชาชนเขาจะพึ่งพิงใครอะลูกเสด็จพ่อก็ไม่อยู่แล้ว แม่คะเมื่อคืนลูกฝันถึงดวงวิญญาณเสด็จพ่อค่ะ เธอฝันว่ายังไงอะลูกในฝันเสด็จพ่อรับสั่งว่า ให้หนูไปสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดเชียงรากค่ะค่ะองค์หญิงตื่นบรรทมค่ะร้องไห้ค่ะกระหม่อมฉันว่าให้ขึ้นมากราบทูลพระแม่เจ้าไปสร้างบุญสร้างกุศลตามนิมิตฝันหม่อมฉันจะดูแลความปลอดภัยค่ะขอให้หม่อมแม่ทรงอนุญาตเถิด ที่ไหนนะลูกวัดเชียงรากค่ะอยู่พรมแดนนครเชียงฟ้าเชียงอินค่ะ โอ้นั้นอุทิศส่วนกุศลกราบทูลเด็จพ่อนะลูกว่าแม่จะซื่อสัตย์จนสิ้นชีวิตนี้ค่ะลูกทูลลานะคะเสด็จแม่ ค่ะเชิญเสด็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันอาหารเพลอาจารย์ลูกทูลลาแล้วล่ะจะกลับไปเย็นนะลูกนะค่ะ นี่โถบอกพี่น้องประชาชนน่ะให้ยึดมั่นในธรรมะนะเราสู้แบบสันติวิธีนะโถนะทูลลากับคอยสวรรค์คุ้มครองกว่าแม่เจ้าแล้ว อ๋อไม่ว่าเมื่อหนูไปนี่แม่นางอะไร อ๋อหรือดวงใจนี่แม่ร้องไห้ อ๋อนางติดสตานก็ยังให้มาไร ไม่ว่ามากรุงศรี ออกขอสวรรค์ในเมตตา เราหรือที่ปราณีจะตั้งสักทีพระนาง อ๋อเรากระผมจะก่อกลางนิยาย เราจะก่อกลางนิยาย ธรรมะเป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายของมนุษย์ ธรรมะจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมจริงหรือไม่ ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายครับ อีกมิติหนึ่งในทางหนังตะลุงครับพี่น้อง เราสามารถนำสิ่งแบบนี้ให้พี่น้องได้มองเห็นเป็นรูปธรรมเป็นศิลปะของการแสดง เราเคยได้ยินคำว่ายักษ์คำว่ามาร เราสามารถเอารูปพรรณสันฐานให้พี่น้องมองเห็นรูปร่างหน้าตามันได้อย่างนี้ ที่นี่ ดินแดนนครโรมิรัน ยักษ์นันทจักรเป็นประมุขอันสูงสุด ที่นี่ไม่มีธรรมะ ไม้กระบองยักษ์เป็นกฎหมายสูงสุด หลังจากที่มันไปติดต่อสู่ขอพระแม่เจ้าพันภาษานัดหมายเองตกลงเอง วันนี้ยักษ์นันทจักรกำลังสนทนาหารือสั่งเสียต่อธิดาสาวซึ่งมีรูปร่างเหมือนชาวมนุษย์ มีชื่อว่าแสงตะวัน มันจะสั่งเสียกันด้วยเรื่องใด ครับพี่น้องทำความเข้าใจในนิยายครับ พ่อว่า เรารมอิรันอันตพาน หน่วยนานี้คือเมืองมารดามินจอมตานินผู้สูงศักดิ์ คือนันทจักรยักษา ศึกสงครามน้ำกระเดืองเปลืองปรีชาตัวโลกาก็เกรงกลัว ออกไม้ว่าทั่วทุกทิศ อิลพรหมยมมานา นาคราชจันนากาศพอเคยรบ ไม่ว่าจบตัวจันกานิต ที่ไหนไม่มีใครกล้ามาต่อฤทธิ์สิทธิ์ติดคนยกย่อพอนี่คือจอมยักษ์ อแต่ตีดาสาวเจ้ามากำพลา ตอนนี้ไม่ว่ามารดาเธอถึงตาย ลูกสาวเจ้ากำพร้ามารดามาถึงตายงั้นเนื้อต้องนั่งร้องไห้ ไอ้มารร้ายมันตุกนัก ตัดสินใจอย่างอย่างเดินทางจากเมืองยักษ์ โชคดีนักได้แม่เลี้ยงนี่พอจะไปรับมาเคียงนอน <laughs> แสงตะวันลูกรักของพ่อ ไปอาบน้ำประแป้งแต่งตัวให้มันสวยเตรียมรอยยิ้มหวานหวานไว้รอรับแม่เลี้ยงลูก แม่เลี้ยงนั่นคือใครอ่ะ แม่เลี้ยงคือแม่ใหม่ของเธอแม่เธอจริงๆนั้นอีนางยักษ์มัคคีวันมันตายโหงไปแล้ว พ่อก็เลยติดตามหาแม่เลี้ยงเอาชาวมนุษย์เพราะเธอเกิดมาเหมือนมนุษย์ ยักษ์นันทจักรนี่เป็นยักษ์ผู้เดียวที่ มีลูกเหมือนมนุษย์ ยักษ์หลายคนแนะนำให้พ่อนำเธอไปฆ่าทิ้ง หนูผิดอะไรเหรอจ๊ะ มนุษย์นี่เป็นผู้ที่ทำให้ยักษ์เสียหายเดือดร้อน ในสมัยอดีตนางสีดานำกองทัพพระลักษมณ์พระรามก็บุกกรุงลงกาเพราะนั้นยักษ์มันกลัวชาวสาวมนุษย์ <laughs> ที่ทำไมพ่อไม่ฆ่าหนูทิ้งล่ะ <laughs> คุณไม่ใช่ยักษ์โง่ลูก ต่อไปนี้แม่เลี้ยงก็เหมือนมนุษย์ ใครอ่ะ ชื่อองค์ราชินีพันวษาแห่งนครเชียงอิน ก็รักพ่อเหรอ <laughs> รักไม่รักไม่สำคัญคุณรักเองใช้ได้วันนี้พ่อจะไปรับ อ๋อแล้ววันก่อนนี่พ่อไปสู่ขอองค์ราชินี ตอนขากลับก็จับสาวมนุษย์มาสองสาวเป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยเธอไปก่อนถามชื่อระหว่างทางมันชื่ออีนางเปียกคนหนึ่งอีนางผุดแก้วคน สวยไหมลูก ตายแล้วหนูยังสงสัยวันนี้มันเป็นยักษ์อะไรที่หน้าตามันไม่มีเขี้ยวนะมันเดินได้สองขา สาวชาวมนุษย์ สวยค่ะ สวยทั้งคู่เลยโอ้หนูมีเพื่อนสาวชาวมนุษย์ ฝึกพูดภาษาเขาไว้ลูก เวลาแม่เลี้ยงมาจะได้พูดกันเข้าใจ ระวังตัวให้ดีนะไอ้นางเปียก เพราะยักษ์ยังไม่รู้ว่าเราโพ่หรือเมียนะ นี่ถ้ามันรู้ว่าโพ่มันตอมแล้ว มันเนี่ยมาไหวกับลูกเจ้ามันปลื้มมึงทำไรกวังไปล่วงน้องเออเปียกเออ นะอย่ามันจับได้ว่าโป้ไม่ค่อยนะมันหวังว่าเราได้ค่อยและต่อไปในอนาคตนั้นนะน้องเวลาเหี่ยวหนังนะมึงอย่ายืนนะ ถ้ายืนเหี่ยวมันโป้หนังเหี่ยวมันเมีย มึง มึงอย่าอย่าเช่าแต่กูตีกูตีเอากูตีเอา ตีเอาลูกยักษ์ลูกยักษ์อยู่นี่ มึงเอามันพลือเวอเวอมันไม่เวอมันไม่จะใจรู้ว่ากูยิ่งเออกูยิ่งเออกูยิ่งเออใช่ใช่นี่ นั่นนั่นแรกแต่แรกแต่คืนแรกแต่แต่คืนว่าผ่อนไปเลย ผ่อนไปแต่คืนว่าแล้วเออที่เรานอนข้างข้างเตียงมันนั่นแรกแต่คืนแรกแต่คืนว่าชื่อผ่อนไปเลย คือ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 คืนที่คนตอกกัน อะไรมันคุยอะไรอ่ะไม่รู้อีนางเปียกนี่พูดจาวัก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 ไปไงอ่ะพ่อหนูฟังนี่เหนื่อยอ่ะอ๋อมันติดอ่าง พูดแล้วติดอ่างเจ้ายักษ์มีไหมแบบนี้มีกูเจอกูตีตายโหงหมดกูรำคาญ อ๋ออีนางเปียกเอ็งพูดติดอ่างเหรอเออติดอ่างอย่างเดียวใช่ไหมติดตนาการกันอ่ำปากบอกหมด วันนี้ข้าจะเดินทางไปดินแดนชาวมนุษย์ไปรับองค์ราชินีพันวัสสามาเป็นแม่เลี้ยงของลูกข้า เพราะฉะนั้นนี่นางเปียกนี่นางปูนแก้วเอ็งสอนให้ลูกข้าเนี่ย ขานแบบสาวชาวมนุษย์ให้ได้ ทำไมครับเผื่อแม่เลี้ยงเรียกอีก จะได้ขานแบบสาวชาวมนุษย์ก็ได้เห็นว่าเธอหน้าตาเหมือนมนุษย์พูดจาก็เป็นมนุษย์ได้ แล้วชาวมนุษย์ขานยังไงอ่ะให้นางเปียกมันขานให้ฟังดิ พ่อเรียกมันสินี่อีนางเปียก เอ็งขานให้ข้าฟังหน่อยนะ แหล่เปียกแรงกันยับลูกยักษ์นี่พอมันยักษ์ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าลูกมนุษย์เปียกเอออยู่บนนี้ให้มีธรรมะมารยาทเส้นไม่ใช่ไก่โต นี่ปัญญาก็เรียกว่าแดงนอกอันตรายหน่อย น้องเปียกรู้ไหมว่า ลูกอะไรจะแดงนอกอันตรายหน่อย